สวัสดีเพื่อนๆตอนมางายครับไปเข้างายกันครับทุกคนเมนูอะไรอย่างฮือท้ายนี่ครับ มาแล้วครับเนื้อหนึ่งชิ้นครับใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไปครับแน่เนี่ยสองเพิกนะครับปิ้นจะลิ้นจีนของเฮาครับผมนี่ครับเนี่ยไปเลยแหมเพิกหนึ่งผมจะเนี่ยเนื้อย่างหนึ่งนาทีครับผมแน่เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่ามันจะออกมาเป็นจะได้ทุกคนนี่เอาไปย่างเลยครับ นับเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเตาถ่านครับผมนี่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 ได้แล้วครับเพิกนี่สามสิบวิมานับเพิกนี่ครับหนึ่งสามห้าเจ็ดสามสามสิบนี่ครับได้เรียบร้อยครับยกขึ้นมาครับทำการพักเนื้อไว้ครับห้านาทีครับผม จีนของเขาครับเดี๋ยวมาซอยครับระหว่างนี้เขาก็ไปทอดไข่ครับแหมกินจีนก็ต้องกินไข่ครับแหมโปรตีนขนาดนักช่วงนี้ต้องการทีน <laughs> นี่ครับเรียบร้อยใส่ในข้าวกล่องเอาครับเดี๋ยวไปกินที่ทำงานครับห่อข้าวไปที่ทำงานครับผมมีมือประหยัดครับ <laughs> จีนมีอยู่แล้วครับนี่ซอยซอยซอยไปเลยครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับเนื้อย่างหนึ่งนาทีหน้าตามจะรสชาติมันจะเป็นจะได้ครับอืมนี่นี่เดี๋ยวให้ดูครับเพื่อนๆโอ้โห ระดับน่าจะประมาณแล้วนี่นะดูอ่ะดูอ่ะก็อืมน่ากินครับทุกคนไปจ้งใส่ในแอปข้าวของเขาแอปข้าวกล่องข้าวของเฮาครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินกันที่สำนักงานแน่เรียบร้อยครับผมแน่ปิดฝาครับแน่ดูกะปิดฝาเรียบร้อยไป ไปกันเลยเดินทางไปที่ทำงานครับ กับเนื้อย่างหนึ่งนาทีแน่แน่แน่ มาถึงที่ทำงานเปิดแอปข้าวของเฮาแม่บอกว่าเปิดแอปข้าวได้นี่ครับอืมน่ากินก็เปื้อนเปื้อนเป็นไดครับลืมน้ำจิ้มเปื้อนเป็นยังครับ เดี๋ยวกินกับเกลือก็ได้ครับ <laughs> กินจีนกับเกลือมันตึงเปิงเบยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลืมเนี่ยน้ำจิ้มมันก็ฟังหีบมากินข้าวง่ายด้วยกันเพื่อนๆนี่ครับน่ากินขนาดเนื้อย่างหนึ่งนาทีของเขาครับจดข้าวข้าวหนึ่งว่าข้าวหุงครับจดข้าวหุงคำหลวงๆนี่เห็นก็ อืมน่ากินครับเพื่อนๆเอาละเด้อแล้วคิดจะใส่แว่นเนี่ยอย่างนี้เออฮะก็ว่าฮะลืมถอดเลย <laughs> ฮะก็ว่ามันยังมามืด <laughs> นี่ครับไข่ดาวเยี่ยมๆของเขาครับโอ้ยเมนูนี่ขอบอกเลยเพื่อนๆล้ำแต่นะครับกินข้าวกับกินจีนกับเกลือครับ <laughs> เหมาะเหมาะ อ๋อหรือน้ำลายอึกเดี๋ยวเราเปิดแว่นกัน เมนูนี่ล้ำแต่นะครับเนื้อย่างหนึ่งนาทีของเขาครับผมเพื่อนๆมากินด้วยกันเด้อข้าวง่ายครับสวัสดีครับ